ทำไมเวลาเรา Verify Email Exnova ถึงไม่ส่งรหัสเข้าอีเมลมาครับ ผมก็เคยเป็นนะฮะตอนแรก ๆ ที่สมัคร Exnova นี้นะครับ หลังจากที่เราได้ปรึกษาทาง Manager นะครับ ที่เขาดูแลลิงก์ของผมเนี่ย เขาบอกว่าเรากรอกอีเมลผิดนั่นเอง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เกิดจากเทคนิคครับ มันเกิดจาก Error ของเราครับ ให้ละเอียดเรื่องนี้นิดหนึ่งนะฮะ เวลาเพื่อนๆเนี่ยได้รับลิงก์จากผมมานะฮะ หรือว่าจากใครก็ตามเนี่ย เวลาเรากดสมัครเนี่ยใส่อีเมลครับ ไม่ว่าจะอีเมลอะไรก็ได้นะครับ รวมถึง password อะไรก็ได้เนี่ย เมื่อกดยืนยันปุ๊บ มันจะเข้าหน้า trading ได้เลยครับ มันก็เลยมีปัญหาคือหลายๆ คนถ้ากรอกผิดเนี่ย เวลา Verify Email เนี่ย มันก็ไม่รู้จะส่งรหัสเนี่ยไปที่อีเมลไหนถูกไหม ดังนั้นครับผมจึงอยากแนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยในการกรอกข้อมูลและก็อีเมลของเรา ให้เราทำการยืนยันและ Verify อีเมลให้เสร็จก่อนก่อนที่จะฝากเงินนะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราฝากไปแล้วอีเมลมีปัญหา การกรอกข้อมูลมีปัญหางานจะเข้าเอา